กราบสวัสดีครับ ผู้ติดตามทุกท่านนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะครับ คลิปนี้ก็จะมาให้คำตอบที่บอกว่า ทำไมเราเจอทุ่นระเบิดแล้วนะครับ เราไม่ทำลายมันเลย นะครับ ทำไมนั่นแหละครับ เพราะว่าหนึ่ง ถ้าเราเจอทุ่นระเบิดแล้ว ก็คือเรา ที่จริงระเบิดต้องอยู่ใต้ดินนะครับ เมื่อเราเจอเนี่ย คือเราต้องไปขุดดินก่อน นะครับ ถ้าเข้าด้านข้างที่ของทุ่นนะครับ เปิดหน้าดิน หรือเปิดเฉียงไปเงี้ยครับ ไม่มีแรงมาโดน แป้นรับแรงกดเนี่ยมันก็จะปลอดภัยนะครับ ถ้าเจอแล้วนะครับ เรา เอาขึ้นมาปุ๊บ นิรภัย ออกมาครับ ใช้เข็มขัด ดึง บูสเตอร์นี่ออกมานะครับ ปลอดภัยนะครับ ก็จะเหลือแค่เข็มแทงชนวนนะครับ แล้วก็ เอาออกมานะครับ เจ้าหน้าที่เอาออกมาได้อยู่แล้วนะครับ ส่วนที่บอกว่าถ้าเจอแล้ว ถ้าเจอทุ่นเนี่ย ก็คือเรา ต้องเอาออกมาหมดแล้วนะครับ ถ้าเราจะไปวางดินระเบิดอยู่ข้างบน แล้วก็ทำการทำลายเนี่ย ยังไงก็ต้องเปิด หน้าดินหรือว่าเปิดอะไรให้มัน ให้ไม่มีดินอยู่ตรงทุ่นอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราไปวางนี่ก็อันตรายอีกนะครับ หรือวางด้านข้าง ถ้าวางด้านข้างก็แสดงว่าเปิดดินออกไปเยอะแล้วนะครับ ถ้าเปิดดินออกไปเยอะแล้ว สู้เราเอาขึ้นมาแล้วก็มาทำการนิรภัยเนี่ย จะง่ายกว่าและก็ดีกว่า นะครับ เพื่อเหตุผลอีกหนึ่งประการคือ ถ้าเราทำลายไปนะครับ เศษโลหะในทุ่นระเบิดเนี่ยครับ มันก็จะ กระจัดกระจายเลยนะครับ ทั้งเข็มแทงชนวน ทั้งสปริง ทั้งสปริงใหญ่ สปริงเล็ก ถ้ามัน แตกไปแล้วเนี่ยละเอียดนะครับ มันไม่ได้เป็นชิ้นแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นผง นะครับ ตัวไหนที่มันเป็นผงมันก็จะเป็นผงครับ และเมื่อเป็นผงเนี่ย เครื่องตรวจค้นเนี่ย มันก็จะดังนะครับ ไม่ใช่ไม่ดัง ดังนะครับ เศษเล็กๆมันก็ดัง นะ เพราะเราตั้งย่านความถี่ไว้ที่ 789 อยู่แล้วนะครับ ย่านกลาง นะครับ มันก็จะดัง ในเมื่อดังแล้วเนี่ย เราจะข้ามไปเลยเนี่ย ไม่ได้เด็ดขาดนะครับ เจ้าที่ deminer นะครับ จะต้อง พิสูจน์ทราบว่า มันคือโลหะชนิดไหน นะครับ เราต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนั้นให้ได้นะครับ เคลียร์พื้นที่เสร็จเราถึงจะสามารถเดินไปได้อย่างมั่นใจนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อคนข้างหลังที่เขาจะเดินมาใน safe lane ของเราเนี่ย จะได้ ปลอดภัยนะครับ นี่คือหนึ่งปัจจัยที่ เราจะไม่ทำลายณที่วางนะครับ เพราะว่ามันจะตามหาทุ่นต่อไปเนี่ยลำบากนะครับ ลำบากมากนะครับ เพราะว่ากว่าจะเจอทุ่นเนี่ย มันก็ลำบากอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราเจอเนี่ยเราก็ง่ายสำหรับงานเราเลยนะครับ เพราะว่าเราจะได้ตามแนวทุ่นถูกนะครับ ว่าจะไป ทางซ้ายทางขวาทางหน้าทางหลังนะ โดยส่วนใหญ่ก็จะมี1แนวนะครับ หรือบางพื้นที่จะเป็น2แนว3แนว4แนว5แนว ยาวเป็นแถวไปเลยก็มีครับ แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับในการวาง นะครับ แล้วแต่พื้นที่ ทุ่นระเบิดเนี่ย ใช้เป็นพื้นที่ตั้งรับอยู่แล้วนะครับ โดยส่วนใหญ่คือวางป้องกันตนนะครับ ป้องกันการลุกล้ำนะครับ การลุกเข้ามาในพื้นที่นะครับ นี่เป็นหนึ่งปัจจัยนะครับ ที่เรา ตรวจเจอทุ่นระเบิดแล้ว ทำไมเราไม่ทำลายเลยนะครับ เพราะเศษโลหะมันจะกระจายเป็นผงนะครับ เมื่อเป็นผง เครื่องตรวจค้นยังไงก็ดังครับ ดังแล้วก็เราจะเดินไม่ได้ครับ ขอบพระคุณ ในการรับชมนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสมาทำคลิปตอบ คำถามนะครับ พี่ๆน้องๆที่สงสัยว่าทำไมเราไม่ทำลายเลยนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับผม ขอบคุณแรงใจแรงกายครับ สวัสดีครับ